สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ เข้ามาชมมาดูนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ นำพระดีๆนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อโต วัดบางพลีในนะครับ เรือโลหะผสมหลังยันนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นพระหนึ่งในพระพี่น้องนะครับ ทั้งห้านะครับ ที่ลอยน้ำมานะครับ ทางเหนือครับ คนโตนะครับ ตามชื่อของพระที่ลอยน้ำมานะครับ และผู้ได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานครับ ที่วัดบางพลีในนะครับ สมุทรปราการนะครับ พุทธคุณนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ ความเชื่อของคนไทยนะครับ จะช่วยผู้อธิษฐานนะครับ ช่วยให้สมความปรารถนานะครับ ในเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะครับ การจับใบดำใบแดงนะครับ อธิษฐานพระองค์นี้นะครับ ถ้าอธิษฐานแล้วนะครับ จะไม่ถูกเกณฑ์ทหารนะครับ จับได้ใบดำครับ ทุกรายนะครับ นี่คือความเชื่อของหลวงพ่อโตวัดบางพลีในนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ อันนี้ผ่านการใช้นะครับ ออกไปเลยนะพุทธคุณนะครับ ครับ ผ่านการใช้มานะครับ น่ามีอายุนะครับ พระก่อนปีก่อน 2500 นะครับ เป็นพระ ประธานนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ การหล่อก็ เราน่าจะเป็นหล่อประกบนะครับ เพราะว่า ต้องทำหลังยังหลังยันนะครับ ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับ นี่ครับ หลังยันนะครับ รับรองนะครับ ไอเกณฑ์ทหารจะไม่ถูกนะครับแต่จับใบดำไป เนี่ยได้ใบดำครับ แต่ตัวเองยังไม่เคยนะครับ เพราะว่าอายุ เยอะแล้วนะครับ ผ่านการใช้ครับ สภาพนะครับ ตามสภาพนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ติดตามช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วัดหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะครับเอ้ยบางพลีในนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ